ค่ะทุกคนถึงแล้วนะ ตลาดลานดอกจานน้องอ้อยพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนหน้าว่าเป็นจังใด แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้สาวอุบลอยู่ระยองพาพี่น้องมาตลาดลานดอกจานค่ะพี่น้องเพิ่นขายหยังแหน่มาเบิ่งกันเนาะเห็นแต่เพิ่นรีวิวน้องอ้อยมาบ้างค่ะทุกคน ก็สิแบบว่าก่อนเราเดินทางต่อเนาะคืนนี้เราจะไปนอนอุบลกันนะแต่พาพี่น้องมาเลาะดอกจานค่ะพี่น้องซึ่งว่าเพิ่นว่าร้านดอกจานตามหาต้นตาลต้นจานก่อนเนาะพี่น้องให้ได้ ต้นจานเด้นี่ ติดแม่น้ำโขงพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนี่คือ ดอกจาน ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน <laughs> นี่เป็นยังไงพี่น้อง ว้าว ไป มันร้อน นี่ค่ะพี่น้อง ซูมนี่คือดอกจาน ดอกจานแบบงาม ใครมาตลาดต้องมานี่เด้ สวัสดีเขมราฐสวัสดี จังหวัดอุบลจังหวัดบ้านเกิดค่ะพี่น้อง ทะเลหมอกค่ะย่างเลาะพี่น้องมีแว่นตา มีกองเขาป๊าดกองเขาใหญ่ เอาอยู่ซื้อไปถ่าย นี่เด็ปลาแม่เรา ปลาอย่างเนาะจ้าเนี่ย
ปลาย่างปลาขาวปลาปากจะมัด 50
อ๋อ ปลาส้มส้มปลา
ไปแกงผักหวานเฮ็ดแจ่วข่า
จ้า อันนี้คือหวาย แมงแคง ผัก แมงแคง
รอเลยจ้าเด้อ
ข้าวเหมาขายจั่งใดจ้ะ
มี50มี20ลูกเป็นโล
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหนูเบิ่งป๊าป๊าดู ป๊าป๊าหนูซื้อข้าวเหมาก่อน ห่อข้าวเหมาค่ะพี่น้องใส่ให้หนูเบิ่งแหน่
โลน่ะ จ้ะตัวนี้ งามงามอ่อน
ป๊าดอ่อนหนูซื้อไปฝากแม่
จ้ะแซ่บ
อันนั้นครึ่งโลบ่
เครื่องโลกับโล
อันจักบาท
โล160ลูก
หนูสิเอาเมือระยองมื้ออื่นมันสิอันนี้บ่
บ่เป็นหยังเขาเฮาตำ
ต้องแช่เย็นบ่ ข้าวมันแต่ไสคะ
นี่ ยุทธการเลยลูก
อ้าวหนูก็สิไปตาการเดะนี่
เออซื้อซอยยาย
<laughs> โอ้
งาม
โอเค
อ่อน
ดีค่ะทุกคน เรามาเจอไข่มดแดงกล่องละ100ใหม่ๆไข่ ไตง่อมๆพี่น้อง <laughs> เอาซองค่ะ แม่ค้าใจดี ผักหวาน ผักหวานก็งาม
เทรวมกันเลยไหม
ได้ หนูมีกล่องอยู่รถ จ้ะหนูฝากไว้ก่อนหนูย่างเลาะก่อนเด้อเดี๋ยวหนูจ่ายเงินไว้ หนูมาเอา
ไหนจ้าเจซ่อนขวดละจ้า50 บาทจ้า
จาน50บ่จ้ะ
จ้า
หนูจังสิออกมาเอาเด้อหนูย่างเลาะก่อน
จ้า
พี่น้องไปเลาะกันเลยค่ะ ขายหยังเนาะแม่เขียด
ไข่หมดจ้าเกียดแห้ง
เขียดขายจั่งใดคะ
ร้อยเดียวนะ แพ็คละร้อย
เดี๋ยวหนูออกมาเอาค่ะโอ้ยเขียดเต้น
จ้า
สองแพ็คก็ 180ลดอยู่
ดอง บักหอยผักหวานค่ะทุกคน
หวาน50 บาท
จ้ะไข่มดแดงอุ้ยนี่เด้หอยเดือป๊าป๊านี่หนูจะมาเอาหอยเดือ
ผักหวาน
จ้า
ฮัลโหล
แมน
เอาข้าวผัดกล่องหนึ่ง
อันนี้ผักหวานเห็ดบด
แล้วก็ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอันบ่ใส่พริกหยวกกล่องหนึ่งแล้วก็ผัดเครื่องในไก่พิเศษของข่อยกล่องหนึ่ง
นี่ลองแม่
อิหยังก็
ใช่
บ่มัก
ฝากแม่ แม่หนูเลยนะ
ไม่ชอบเลย
ใช่
อิหยังค่ะ
หนูสิเอาหอยเดือแม่ขายจั่งใด
โลละ200จ้ะ
หอยเดือเห็ดนะ แล้วหนูย่างออกมาเอาเด้อแม่
จ้าเอาจักโลค่ะ
เอาโลนึงจ้ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวตักให้
หอยอย่าง
บักหอยเดือค่ะ
หอยเดือหอยเดือ
จักรจันทร์ขายจั่งใดคะ
ถุงละ100จ้ะสองถุง180
หอยเดือโลนึงเดี๋ยวหนูมาเอา
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะมา สวัสดีค่ะทุกคน เขียดใหม่ๆเลยถุงเท่าไหร่คะ
เฮ็ดใหม่ๆเลยค่ะแพ็คละ100จ้า
โอ้
ปลาร้อยเดียวค่ะปลาแห้ง
ค่ะแม่ค้าใจดีเห็ดบด
เขียนแห้งกับอบใหม่ๆร้อยเดียว
ค่ะ จ้ะ แล้ว เขียดน้อย
แม่น
คิดฮอดแม่เลยโอ้ก็สิเอาไประยอง
มีแต่แนวกินเหล็ด
เขียดน้อยถุงจักบาทจ้ะ
100ค่ะ
สิซื้อไปฝากเอื้อยหนูก็สิเอามื้อ
แม่ค่ะมาสิลดให้
อันนี้ปลาย่อนบ่จ้ะ
ค่ะปลาย้อนปลาน้ำโขงแซ่บๆ
อันนี้แบบสดป้า นี่
มาเหลือค่ะกำลังขึ้นมาใหม่ๆนี่
อยากหนูซื้อแดดเดียวจะไปจะกลับระยองเอาไปนี่ถ้าปลาตัวสดแบบนี้จะเอาไปย่าง อ่อนค่ะพี่น้องไป เอาไปได้อะไร หนูย่างแล้ว แม่มีดอกผักติ้ว เดี๋ยวหนูจังสิออกมาซื้อนี่หนัง
ของหลายแรงค่ะพี่น้องตลาดลานดอกจานเนาะค่ะเอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย